คืนลอยกระทงส่งผลเรตติ้งละครลดฮวบ งานนี้มีเรื่องได้หนึ่งกว่าๆเปิดเรตติ้งละครข้ามจันทร์อังคารที่ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดูเหมือนค่ำคืนลอยกระทงที่ผ่านมาจะส่งผลกับเรตติ้งละครไม่น้อย เพราะลดฮวบฮาบน่าใจหายกันทั้งสามเรื่อง โดยเฉพาะมีสองเรื่องที่ต้องส่งกำลังใจให้รัวๆ เพราะได้แค่หนึ่งกว่าๆเท่านั้น ส่วนจะเป็นเรื่องไหนไปดูภาพรวมกันได้เลยจ้า เริ่มที่ป้อมปางบานของช่องเจ็ด การโคจรเจอกันครั้งแรกของแม็กอาทิตย์และนางเอกดาวรุ่งปิ่นชรินพร เรตติ้ง สามจุดหนึ่ง สามจุดหนึ่ง ถัดมาลายกินรี การพบกันของณเดชน์คุกิมิยะ และยายาอุรัสยา พร้อมนักแสดงมากมาย ทำเรตติ้งไปที่ สองจุดหนึ่ง หนึ่งจุดแปด ปิดท้ายที่คุณชาย ช่องวัน สามสิบเอ็ด นักแสดงรุ่นใหญ่รุ่นเล็กขับจอ ทั้งป๊อกปิยธิดา แทงศักดิ์สิทธิ์ ฟิล์มธนภัทร ตรงตรงกฤษกร แจมรัชตะ เรตติ้ง สองจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหก